เหมือนเป็นผ้าคลุมปะ
เหมือนเป็นรถ อี วี
อี วี เลยเหรอ
ที่กำลังรอเปิดตัวมันก็
ไฟฟ้าเหรอ
ดัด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 เวเดอร์
ดีดี มีอะไรบ้างดีมีอะไรบ้างดาร์ธเวเดอร์
ดัดดัด
ดี ก็ได้ไปเด้อตัวก็ตัวเดียวแล้ว
ผมเห็นผมเห็นผมเห็นผ้าคลุมแล้ว
ดี
พระคุมก็ใช่แล้ว
อาจจะเป็นเด็กดอยใจดีก็ได้นะ
ที่ ดาร์ธเวเดอร์ แหม่
อ่ะ
อ่าผมก็
รู้ว่าเปิดยังไงไง
ผมผมก็รอคุณมานั่งไง
เปิดเลยเหรอ
อันนี้สรุปมันคือช่องอะไรนะอันนี้ช่องกวงแกะการ์ด
อ่ะ กวงแกะการ์ดเรียกว่าเป็นรายการในเสือร้องไห้แต่ว่าพี่กวงมายึดเอาไว้เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้
วันนี้
ประปรายสวัสดีครับ
มีคนดูด้วยนะฮะสวัสดีมากๆเลยนะคนดู
อ่า
ครับ
คือผมเฝ้ารอวันนี้มานานมากนี่คือสถานที่ที่ต้องบอกว่ามาค่อนข้างบ่อยก็คือห้องอัดก็คือเป็นห้องอัดที่ทำกิจการเรื่องดนตรีบังหน้า
ฮะ ครับ อ่า
บังนะ
ก็จริงก็จริงทุกวันนี้คือมีกิจการเพื่อให้แบบเหมือนเวลาไปบอกคนอื่นก็รู้ว่ากูทำงานนะ
เหรอ
ใช่
จริงๆคือไม่ได้ทำงานหรอก
ทำ
พอดีว่าพี่กวงบอกว่ามีของของสิ่งหนึ่งที่เหมาะกับพี่ว่าน
โอ้ดีใจมากน้ำตาไหลนัดกันมาแบบสามปีนะผมจะได้มาถึงแบบ
กล่อง
นี่เป็นรายการที่คิวยากกว่าแบบเจาะใจอีกนะ
กล่องนี้ก็เก็บมาเกือบเกือบร่วมๆสองปีกว่าเหมือนกัน
ซึ่งเมื่อกี้นะครับคุณดูคือผมอะตกใจราคาเหมือนกันนะคือผมไม่ไม่เคยเข้าวงการนี้ใช่ป่ะ
อ่าอ่า
อืม
ไอ้กล่องเนี่ยเหมือนไข่ไก่เนี่ย
อ่า
อืม
อ่า
แตะแสนนะ
ทำไมถึงแสนหนึ่งนะ
เพราะว่าเดี๋ยวแต่ว่าข้างในมันมีกล่องย่อยออกมาแปดกล่องกล่องนี้ก็ตกประมาณหมื่นนิดๆแต่ว่าในนี้มันก็จะมีลายเซ็นด้วยอันนี้คือเป็นหนังที่พี่ว่านชื่นชอบซึ่งพวกเราอ่ะก็คือรู้แบบปะปลาย
อ่ะ บางมากบางจ่อยเลยเรื่องนี้
บางแบบ
ก็คือเป็นการ์ดจากเรื่องบุญชูนะครับ
เออ
โอ้โหพูดละครขนาดนี้ Star Wars เออ
โอ้ โห ดาวอครับนี่เออ
ซึ่งทำไมมันแพงอ่ะบริษัทไหนทำหรือว่ามันไม่ผลิตแล้ว
บริษัทท็อปแต่ว่าอันนี้มันเป็นรุ่นเขาเรียกว่า Masterwork
อืม
ปกติการ์ดก็คือจะเป็นใบแบบบางๆใช่ไหมครับเขาเรียกสามสิบห้า point บางบางนิดเลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นรุ่นหนาหน่อยการ์ดหนาหน่อยก็คือแล้วจะมีลุ้นแบบว่าเรียกว่า
อืม
relic ก็คือมีชิ้นส่วนผ้าชิ้นส่วนผ้าของแบบอาจจะเป็นชิ้นส่วนผ้าของดาร์ธเวเดอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่คือกล่องละหมื่นกว่าบาทนะครับกล่องละหมื่นกว่าบาทอ่ะ
ใช่ อ่ะอันนี้เขาเขียนไว้มี two guarantee autograph
อืม
มีสองลายเซ็น
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
แล้วก็เออใช่
คือ
สอง autograph per master box อันนี้คือนับว่าเป็นหนึ่ง master box ครับ
ใช่อันนี้คือหนึ่งใช่ใช่
อ่า
หนึ่ง master box
มีสองลายเซ็น
โอเคครับอย่างนี้ถ้าเกิดเราได้ลายเซ็นแบบชิวาก้านี่เขาจะเซ็นยังไงอ่ะ
อ่า อ่า
ก็ได้ว่าจะแบบโวยวายหน่อย
เออมันมี
คุณเปิดให้ดูก่อนคุณเปิดให้ดูก่อน
เปิดเป็นถือว่าเปิดเป็นอาจารย์เปิดเป็นครูวันนี้เราเป้าประสงค์ก็คือเป็นโอ้ย
ได้ได้ เรา อ่าแล้วกี่ที่นะครับ นี่แล้วเป็นกล่องย่อยอย่างนี้
อ๋อนี่ไคโลเลนขึ้นมาเลยนะคือถ้าวันนี้อ่ะสมมติเราเรา
ไฮโลเลน
อ่ะหยุดหยุด
เราตั้งเป้าหมายนะ
ผมผมว่าจบแล้วหยุดกันครับว่าไคโลเรนก่อนนะครับเพราะว่าเอาจริงๆคืออีสองคนนี้ไม่รู้เรื่องเลย
ครับไฮโลเลนติดดำๆไง
นะฮะ
ไคโลเลนนี่คือเป็นลูกเป็นลูกใช่เขาใส่ใส่หน้ากากไง
ตัวดำๆอ่ะ
อ่าอยู่อันนี้อยู่ในซีรีส์แบบเจ็ดแปดเก้าแล้ว
เป็นลูกใครเป็นลูกใคร
เป็นลูกของเอ่อฮันโซโล
อ่าเลอา
กับเลอา
ไปแล้วครับกล่องแรก
กรีดแบบไม่มีเยื่อใยนะโอ้มีซองอีกโอ้ซอง in ซองเหมือนทาวน์อินทาวน์เลย
อันนี้นะครับ step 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 นี่แกะ
อ่า step คือ
แกะปุ๊บ
อ่ะ
ฉีกออก
แกะปุ๊บแล้วหันหลังเราจะได้ไม่รู้ไม่เห็น
อีกปุ๊บ
อ๋อ
เออ เราจะได้มีจังหวะในการลุ้นหนึ่งใบ
อ๋อเหมือนปลดขอก่อนปลดขอ
เอาใบแรก
นั่นไงมึงเปิดมาหน้าแรกเป็นหน้าคนเลยแต่ที่จะเป็นด้านหลังป่าวะ
ไม่เป็นไรอันนี้
ผิดไปหมด
คือใบแรกคือมันจะเป็นมันจะเป็นใบธรรมดาอยู่แล้วอ่ะ
ผิดไปหมดเลย
อ่าไว้ธรรมดา
คุณลองดูดูใบที่ฮิต
โอ้ยการ์ดแม่งหนามาก
ใบที่ฮิตคือใบกลางใบหนาเห็นปะ
พี่การ์ดหนามาก
อืม
ไอใบแรกมันเป็นใบเบสไม่ต้องลุ้นก็ได้ใครครับคนแรกฟิน
ฟินฮะฟิน
ฟินอ่าฟินคือ
ฟิน
Stormtrooper ใช่ไหม
ใช่
Stormtrooper เก่า
ครับ
เฮ้ยคุณก็รู้ดิ
ก็ผมดูแค่ภาคนั้นแหละ
เฮ้ย
หัวหัวอย่างนี้แอนท์แมน
ไม่ใช่พี่ไอ้นี่กับกับตันอะไรนะเดี๋ยวนะชื่ออะไรวะ
ไม่ใช่ กัปตันอเมริกา
กับอะไร
ไม่ใช่
ใช่เหรออ๋อ
ชื่ออะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออะไรคุณ
ออสการ์แต่ชุดมันเหมือนไอ้นี่เลยนะ
อ๋อเป็น แมนดาโลเรียน
เออแมนดาเลียนภาคแมนดาเลียน
เป็นเผ่าแมนดาลอครับอันนี้เผ่าแมนดาลอ
อ่ะเราไปดูใบหลังก่อนเพราะว่าใบกลางมันคือใบฮิต
โอ้ยการ์ดสวยมากเลยวันนี้ขนาดการ์ดแบบที่พี่กวงเปิดทิ้งอุ้ยอะไรอ่ะ
ใบหลังนะครับ อ้าวเห็นชื่อ
มันเป็นชื่อเลยว่ะ
เขาดุก
เฮ้ยเขาดูกูเขาดูกู
เขาดุกู คือใคร
เขาดูกู
เป็น Sith Lord ครับท่านหนึ่งซึ่งโดนอนาคินสกายวอล์กเกอร์ตัดหัวขาดเลยนะครับ
อ๋อ อันนี้ สมมติการ์ดมันมีใบสีอย่างเงี้ยคือเป็นเป็นใบคิดว่าเป็นเป็น
เฮ้เขาดูกู
run number ทับยี่ห้า
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้เท่
ฮะ
เขาดูกูทับยี่ห้า
ทับที่ห้านี่มีราคาไหมครับ
คิดว่ามีนะ
พอได้ใช่ไหมพอได้
ตัวนี้ตัวนี้เอกอูนะพี่ตัวนี้ในภาคสองนี่คือแบบเก๋าเลยล่ะใน
คิดว่าน่ามีนะ เอกอัว
อ่าอ่าอ่าจำได้จำได้
Attack of the Clone น่ะเก๋าเลย
เดี๋ยวนะอ่ะดูใบหลังนะครับใบหลังใบหลัง
เฮ้ยทำไมหน้าตาไม่เหมือนเดิม
มันเป็นใบเออเขาเรียกว่าอีกใบหนึ่งอ่ะเป็นรูปแบบรูป
เนี่ย ชื่อใหม่แล้ว Masterwork
โอ้โหตัวอะไรเนี่ย
อ๋อน่าจะเป็นพวกผับไอตัวในผับครับพวกนี้
ตัวได้ภาพ
ตัวเดิม
ตัวแบบออกมา
<laughs> ตัว
อ๋ออันนี้มันเป็นรูปแบบตุ๊กตุ่นสมัยก่อน
มัน
น่ารักมากนะ
เออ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 กรีโดอ่ะมาถึงใบฮิตแล้วนะคุณมันเป็นผมใครหรือเปล่า
ครับมัน เฮ้ยเดี๋ยวนะโทษนะมันมันหนามากแบบโทษนะให้ให้
มันหนากว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้กล้องดู
เพื่อนอ่ะใช่ป่ะดูดิ
ดูดิ
ใช่ใช่ก็
ดูดิ
มันหนาแบบหนาเลยอ่ะ
ผมเปิดให้ดูตั้งแต่แรกแล้วไง
อันนี้
โอเค
การ์ดหรือกระเบื้องครับเนี่ย โมเสกวะฮะ
<laughs> มันไม่ใช่การ์ดแล้วอันเนี้ย
ถ้าถ้าเลอาออกก็จบแล้วนะ
อ้าวเอียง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 
เราปิดเลยนะปิดคลิปเลยนะ
อุ้ยมันเป็นไอ้นี่ว่ะใบหนักๆเป็น
เฮ้ยมันเป็นเศษวัสดุอะพี่
เหมือนเป็นเป็นเออ
เฮ้ย อาร์ทูอาร์ทู
เฮ้ยเดี๋ยวนะดูดูดีดู
อาร์ ทู ดี ทู
เลอา
ไอโอ Princess Leia
เฮ้ย แล้ว
เฮ้ยแต่มันได้มันได้
แล้วก็เป็นออกเป็นแบบเป็นเหมือน
แบบ
เป็นพินเป็นเป็นเข็ม
หุ่น เออเออมันเหมือนแบบว่าที่ติดที่ติด
เข็มหมุดเข็มกัดอะไรเงี้ยป่ะ
เฮ้ยเท่
นี่เนาะ congratulation นี่ you receive อะไรเนี่ยเลอะด้วย เมนอ่ะแปะแปะดิ
ได้ได้ได้ character medallion card ก็คือ
Medallion card เป็น Princess Leia
อ๋อ
featuring กับ อาร์ ทู ดี ทู
อ่าใบที่สองนะครับเป็นใบเอกการ์ตูนอีกแล้วว่ะ
อุ๊ย
เห็นคำว่า Princess ว่ะ
โอกาน่าพี่
เลอา
โกของแมนยูเหรอครับ
ไม่ใช่นะโอนาน่าพี่ไม่
เนี่ยมันเป็นเป็นตัวการ์ตูนแบบตัวตัวหุ่นแบบ
อ๋อตัว ตัวหุ่น
อ่ะผมจะดูใบหลังมันนะ
ใช่ไหมมันต้องเรียงการ์ดมากลับหัวกลับท้ายอะไรวะ
อุ้ยอ้าวเฮียเออเนาะ
เออเนี่ยแล้วคุณเปิดมาแล้วเห็นชื่อเลยอ่ะ
เอออะไร
มันไม่เหมือนการ์ดบอลเปล่า
อุ้ยน่าจะเป็น Ant-Man ประยุกต์ฮะ
เออเหมือน Ant-Man กันเนาะ
เอาดีๆสิ
Sorry Bliss อันนี้ไม่แน่ใจตัวลึกอะ
Sorry Miss อันนี้ run ไหมอันนี้ไม่ไม่ run นะไม่มี run ลึกเลยลึกเลยอ่ะไป
ตัวลึกอะไม่ ลึกไปหน่อย เฮ้ยแต่เขาทำการ์ดแบบสวยดีนะหนาปักเลยนะ
สวยสวยสวย
อืม
การ์ดน่าเก็บมากเฮ้ยอันนี้
อันนี้อ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็น
ทำไมมันไม่มีรูปอ่ะ
น่าจะเป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเห็น
Force
เฮ้ย
แสงเหมือนแสง saber เลยป่ะ
พี่เป็น Force เป็น Force
Saber
เป็น lightsaber ว่ะเฮ้ย
อ้าวผิดด้าน
เฮ้ยเฮ้ยมีมีมีกระสุนมีกระสุนเหมือนมีพินเหมือนไม่ใช่เดเวเดอร์เวเดอร์
ใครอ่ะ เวเดอร์เหรอ
เวเดอร์
ดาร์ธเวเดอร์เขียนว่าอะไร I am
แอม
altering the deal play อ่านไม่ออกด้วย
อะไร
สายตายาวด้วย
อ๋ออันนี้มันอาจจะเป็นแบบซีนหนึ่งใน
เป็น scene อ่าเป็น scene
อ่า
ในหนัง
หนึ่ง
อ่าอ่า
อะเนาะอ๋
โห
อ่านี่นะ
ถ้า
อ
ครับ
ได้แบบประโยคเด็ดแบบ I am your father นะโห
เอ อ
I am your father. ซึ่งเมื่อกี้ที่เราลุ้นก็เป็น lightsaber ไม่ใช่นะครับเป็นไฟเพดานเฉยๆนะครับ
เป็นไฟเพดาน
เป็นไฟเพดานในยานนะครับ
ไม่ใช่อะไร เอามาถึงใบฮิตของก็อ่าของซองนี้อ่ะไปลายเซ็นลายเซ็นปะ
ใช่ครับ
เฮ้ยลายเซ็นว่ะ
ตัวทีว่ะมันเขียนว่าอะไรอ่ะทูหรือเปล่าหรือลายเซ็นใครอ่ะตัวทีอ่ะ
มาร์คแฮมิลวะพี่มาร์คแฮมิลวะมัน M อะมัน
มัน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  M กับ H
มัน M ไงมัน M
M มันคือ Masterwork
อ๋อ
ชื่อรุ่นชื่อรุ่นแต่ว่าเลยขึ้นต้นด้วยทีอ่ะ
อ๋อ ไปไปเลยไปเลยไปเลย
ดู
เดี๋ยวดิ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 
ผมผมผมเอ้ยตัวเนี่ย
เฮ้ยผมผมผม
เขาเซ็นได้ไงวะ เขาเซ็นได้ไงอ่ะ
อะไรเนี่ย
กัปตันกัปตันกัปตันชื่ออะไรในเรื่องมันชื่อว่า
คาร์นาลีเนี่ย
เนี่ยด้านล่างครับ
ชื่อมันจะยากๆหน่อยฮะ
ที่เอา
ก็จะช่วยพวกจะช่วยพวกฝ่ายแบบเอ่อ
คาเรนอาลี โอ้ย
ฝ่ายแบบปฏิวัติอ่ะ
ส่งมาแล้วว่ะอ่ะเรามาดูใบหลังใบหลังเอาเห็นชื่อแล้ว
อ่า
อืม
จาอะไรสักอย่างอ่ะ
จาบิง
ไม่ใช่หรอกเอ้ยจ่าจะบิงนี่ไง
อาจาจะบิงจริงๆด้วย
แล้วจะบิงอ่ะอันนี้ไม่
โอ้
run number ไม่มี run นะสีฟ้า
มาจากเมืองใต้บาดาลนะครับ
หรอเขาอยู่ใต้บาดาลเหรอ
อยู่อยู่ในน้ำครับบ้านเขาอยู่ออตตากันก้ามั้งครับอยู่ในน้ำ
อ๋อ เอาไปอันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แนวนอนอีกแล้วใช่ป่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเราเห็นยานนะ
ยานปะเนี่ย
X-Wing เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่
กับ
ไอ้นี่นี่
ใครใครใคร
ยานของฮานโซโลไง
ใช่เปล่า
ยานฮานโซโลไง Millennium Falcon Millennium Falcon Millennium Falcon
อะไร เออนี่คือ Millennium Falcon เหรอ
เฮ้ยเท่ว่ะ Millennium Falcon
แล้ว
โอ้แล้วมีตาแบบ
ลูคัสฟิล์ม
ห้าสิบปี
เฮ้ยอันนี้มีทรงนะเนี่ย
สวยนะ นี่ก็จะมีคำบรรยายด้านหลัง
โอ้ Millennium Falcon นะครับ
อ๋อ
อันนี้ถ้าเป็นแฟน Star Wars ก็ต้องมีเก็บในรูปแบบต่างๆแล้วก็จะเป็นโมเดลเป็น
ใช่
เล
เสื้อ
ใช่โอ้
โก้อะไรเงี้ยที่เขามาต่อกันใช่ไหม
มาถึงลายเซ็นแล้วสุดท้ายของกล่องผมละ ใครวะเนี่ย เซ็นบนล่างเหมือนกันด้วยต้องอาจเป็นชื่อขึ้นต้นด้วย เอส เอส หรือเปล่าหรือ จี จี
จี จี อ่ะ Good Game อะไรวะ
เปิดเลยดิ
ฮะ
โอ้นะผอม
ใครวะ
ก็น่าจะอยู่ฝ่ายของเป็น
Admiral ทากิอ๋อ
ครับเป็นแบบ
แนวหัวหน้าปะ
แนวหัวหน้าอยู่ฝั่งอยู่อยู่เหมือนทำงาน under
อาอาพอจะเป็นหัวหน้าอยู่
สตีเฟน
ดาร์ธเวเดอร์อยู่ฮะ
ตาตัน
ทาคิน
แตนตัน
Admiral ทาคิน
เยี่ยหมดแล้ว กล่องเกลือผม
ตือดือ
เอ
งอ
ดือตือดือดื
๊
ดรวยไปด้วยกันนะครับพี่กวงเนี่ยเมื่อกี้เข้าใจผิด
ครับ ครับ
คือไปหยิบไปเรียงแบบนี้จริงๆไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่เหรอ
ใบที่ ครับใบที่มันไม่ค่อยดีมันจะอยู่ตรงกลางผมเอาเอาเปิดเล่นก่อน
อ๋อเปิดกลางกลางเล่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเอาใบโหดๆไว้
ใช่ครับ
อืม
อุ้ยผมเห็นแวบๆสีขาว
โอ้ย
คือ
อาทู
น่ารักอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นเรื่องที่เราชอบนะครับไม่ต้องเป็นใบแพงอ่ะ
อืม
เราก็มีความสุขดีและผมต้องทำไงต่อนะ
อ่า ก็คุณลุ้นนิดหนึ่งดูด้านข้างคุณจะรู้ว่ามันเป็นใบอะใบหนา
อุ้ยโว้ยหนาหนา
ใบหนาก็จะเป็นอ่ะอาจจะเป็นชิ้นส่วนผ้า
อ่า
หรือว่าเป็นไอ้ที่มันที่เป็นเล็กๆเหมือนที่ผมได้อ่ะเออเข็มกลัดอะไรกัน
ตะกี้เป็นเข็มกลัด อ่า
ไม่แน่นะวันนี้ผมอาจจะได้เล็บ
นะ เล็บเหรอเล็บเล็บอะไรวะ
นะ ฟัน
ฮะ
เล็บขนผม
เล็บของอ่านักแสดงที่แบบเล็บหักเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่น่ามีนะ
ได้เล็บของโยดาเนี่ยผมกรี๊ดเลยนะ
เส้นผมโยดา
เหรอ
เส้นผมดาผมซื้อห้าหมื่นผมก็ซื้อถ้าได้โอบิวันนี้นะครับผมจะขายกองทุนมาซื้อต่อพี่กวงอันนี้ใบต่อไปคงไม่มีอะไรเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีมันจะอยู่ใบที่สามใบกลาง
อือฮึอุ้ย
หืม เอ๊ะเหมือนไม่ใช่คน เหมือนไม่ใช่มนุษย์
อืม เจไดนะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยเจไดเหรอ
เจได
ทำไมเป็นเจไดอ่ะ
มันคือเจไดผู้หญิงท่านหนึ่งหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
นี่ไง
ใครอ่ะ
เซคุระครับ
เซกุระ อ่า
นี่
ไม่รู้จัก
มัน
อยู่ภาคอะไรอ่ะ
ถ้าถ้าเจอบ่อยๆก็ Clone Wars แถวๆนั้นนะแถว Attack of the Clone อะไรพวกนั้นนะ
อ่าฮะอ่าอ่า อ่า อืม
อ๋อ
ที่มันเหมือนลำๆไปเยอะเหมือนงานวัดเลย
คนดูไม่ดีอะไร
ไปต่อนะฮะ
อันนี้คุณจะใบฮิตแล้วนะใบสาม
อ้าว
เอ้ยเอ้ย
เราดูใบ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 หลังกันไหม
ใบหลังใบหลังใบหลัง
ใส่หมวกด้วยอ่ะ
อะไรหมวกหมวกดำเหรอ
แต่แม่งก็เหมือนเหมือนจะดูจริงๆแหละ หึ
ใส่หมวก
หึ
อันนี้ในไอไออะไรนะ
เมเลียนเหรอ
มันเราเรียกเหรอ
เออใช่ใช่
แต่หน้าตาเขาเหมือนแบบอยู่
ผมดูอยู่
แคท
ในอนิเมะ
ตัวที่สู้อ่ะ
แอนิเมชันอะ
แคทเบนแคทบานี่เนี่ย
แมนดาโลเรียนนะ
อืม
อ่ะ
แคทเบนลงไป
โอเค
เฮ้ยเลอา
เรียเหรอเอ้ยคุณเห็นแค่นี้รู้เลยเหรอ
ผมว่าเลอา
ผมมีแค่นี้รู้เลยเหรอ
เฮ้ย
ถ้า
นี่มันเล็กมากเลยนะแต่ว่าก็
ถ้าไม่ใช่ถ้าถ้าไม่ใช่เลอาก็ปุกก้ามีสองตัว
<laughs> พุกามการ์ตูนญี่ปุ่นไหมเหรอ
เนี่ยทรงนี้มันไม่น่า
อ่าเลอาแล้วแหละ
เออใช่แล้วใช่แล้วโอ้ยโอ้สวย
อืมเอาเมื่อกี้พี่กวงได้ไปแล้ว
เออว่ะ
อืมได้ได้ได้
ซ้ำสิอ่ะเขาใบหนาแล้ว
เหมือนเป็นผ้าคลุมป่ะ
เหมือนเป็นรถ อี วี
อี วี เลยเหรอ
ที่กำลังรอเปิดตัวมันก็ดัด
ไฟฟ้าเหรอ
ดีดี
ดัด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 เวเดอร์
มีอะไรบ้างดีมีอะไรบ้างดาร์ธเวเดอร์
ดัดดัด
ดี ก็ได้ไปแล้วตัวก็ตัวเดียวแล้ว
ผมเห็นผมเห็นผมเห็นผ้าคลุมแล้ว
ดี
พระคุมก็ใช่แล้ว
อาจจะเป็นเอ่อเด็กดอยใจดีก็ได้นะ
พี่ ดาร์ธเวเดอร์นี่ไง
มาแล้วนะไป
นี่ไง
เออดาร์ธ
เด้ออยู่ที่มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
เวเดอร์แล้วเป็นเข็ม
เย็ดโด
อ๋
กลัด
โคเท
อ
เข็มกลัด Stormtrooper ครับนี่ครับว้าวว้าวว้าว
อ่า
สวยอันนี้สวย
เออสวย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 พ่อ
นี่ไงนี่พ่อมึงนี่
<laughs> อ๋อใช่ใช่
มึง
I'm your father
I'm your father
โอ้ได้เป็นเข็มกลัด Stormtrooper มานะครับหลายคนนะครับผมแนะนำเลยนะครับเวลาไปสุ่มอะไรเงี้ยบางทีพอหยิบตรงนี้โบปุ๊บทำไงต่อก็หยิบตรงนี้ผิดหมดนะครับ
อืม
เฮ้ย
คุณต้องเลือกกล่องนี้ครับ
ทำไมอ่ะ
สองสี่เหรอ
เลือกข้ามเหรอ
เลือกข้ามครับ
ไม่ได้นะ
กาจาบิง
มาบ่อยนะมือ
เห็นสีประหลาดประหลาด
พลิก อ่าเอ้ยมีบางบางกว่าเพื่อน
บานตรงกลางก็ต้องอาจจะเป็นลายเซ็น
บางมีเก็บ เดี๋ยวนะเราลายเซ็นสองอันไปแล้ว
อ๋อเดี๋ยว มันอาจจะเป็นสเก็ตผมว่าคือในกล่องนี้มันมี one of one อยู่หลายแบบเป็นรูปสเก็ตก็เป็น one of one
อืม
ก็คือเป็นสเก็ตแบบว่าใช้ดินสอสีอะไรเงี้ย
อืม
ใครอ่ะ
อืม
แมดแม็ก
ฮะแมดแม็กก็มาเหรอ ใครอ่ะ
ใครวะดูไม่ไม่น่าเป็นคนดีเลยอ่ะ
ก็ไม่น่าจะดีนะ
Dryden Was อันนี้ไม่ไม่คุ้นเลยอ่ะนี่ก็ต้องไปถ่ายใบหลังก่อนเนาะ
ใช่ไปหลังหันครับ ครุยครุยครุยเห็นครุยอีกแล้ว
คุยอะไร
อืม
เป็นแค่คนคุย
ครุย
โอ้ยนะแก้ม
เออครุยตัวเดิม แล้วก็ไม่ได้เป็นใบอ่า
ใบการ์ตูน
การ์ตูน
ตุ๊กตุน
ของเล่นน่ะวันนี้
อุ้ยสีม่วงม่วง
เออสีไม่เหมือนกันอื่นเลยวะ
เฮ้ยสีอันนี้ไม่ซ้ำอันนี้ไม่ซ้ำ
อ๋อเป็น
เอ๊ะ
นักบินครับ
นักบิน
นี่ fighter pilot
ไปเถอะโอ้โหแม้แต่ชื่อเขาก็ไม่มี
ไพลอต
ไม่มีครับ
นะครับแบบเป็นเหมือนเหมือนกิ๊กกิ้วอ่ะ
แต่พวกนี้โหดนะครับพวกนี้คือบินบินขับยานเร็วมาก
เหรอ ผมว่าใบนี้แหละใบฮิต
อ๋อ
อืม
ของกล่องคุณ ผมว่าอันนี้มันคือสเก็ต อ๋อไม่ใช่นี่หว่า ลายเซ็นเหรอ
อืม
เฮ้ยลายเซ็นมันออกไปสองนะใช่ป่ะ
ยัง
อ๋ออย่างเงี้ยอันนี้ยังเนี่ย
นี่คือกล่องของพี่ว่านเลยคือ
นี่ฮะนี่ฮะไปลายเซ็นอยู่กล่องนี้ฮะ
อ๋อโอเคโอเค
อุ้ยยี่ห้า
ทับยี่ห้า
ทับบกทับเรือขึ้นครัว
คืออะไรอ่ะ
ม่วงม่วงเป็นแผ่นผ้า
อ๋อเป็นชิ้นส่วนเสื้อ
เป็นผ้าครับอันนี้อันนี้คุณ
เป็นผ้า
สีม่วงตัวละครสีม่วง
กวง ทิงกี้วิงกี้
ที่อะ
ไม่ใช่หรอก
<laughs> พูดไปผมก็แบบนั่งนึกอยู่อยู่ใน
พี
Star Wars หรือเปล่า
โบอีกปะเนี่ยโบ
พี่
โบ โบอีกแล้วโบมาหลอกหลอนอีกแล้ว
โอ้
โปดาเมรอนเป็น
แล้วมันเป็นชิ้นส่วนเสื้อจาก
โอ้โห
แจ็คเก็ตนี่แจ็คเก็ตข้างนอกไง
ตรงไหนวะเนี่ย
ก็คือนอกจากได้อ่าลายเซ็นแล้วนะครับก็ได้ชิ้นส่วนเสื้อด้วย
เหรอ โอ
โอ้โห
ต่อไปได้แบบอาจจะได้อย่างอื่นเพิ่มเออใช
ได้ได้กางเกงได้บ็อกเซอร์ได้อะไร
่
สมมุติว่าผมมีความฝันจริงๆผมสมมติผมชอบโพอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ
ผมจะเปิดไอ้เนี่ยอีกยี่สิบห้ากล่องเพื่อเอาผ้าเป็นชิ้นเนี่ยไปทอเป็นเสื้อ
เอามาต่อกัน
เราเราไปลองไปไปร้านผ้าไหมเอาเอาสักชิ้นหนึ่งก็ได้แล้วไปร้าน
ต้องรอได้กล่อง บางบางกล่องอาจจะได้กระดุม
กระดุมเหรอ
บางกล่องได้ตะเข็บ อือหือ
ใครอ่ะผมมาถึง
ใครอ่ะไม่รู้จักเลยอ่ะ
เอ่อพี่ซิงครับ
ซิง
นี่ครับเออราซิง อะไรวะเนี่ย
ไม่อะไรเออใบใบนี้ไม่ไม่เคยเห็นนะ
อะไรวะ
เหมือนยานป่ะมันมันเหมือนแบบ
เฮ้ย
นี่ไง
อ๋อยาน
อ่า
นี่ไงโอ้ยสวยเนี่ย
เฮ้ยสวย
มันเหมือนเหมือนภาค
สวยสวยสวย
ลำนี้ลำลำนี้จะเป็นเวเดอร์ขับนะถ้าปีกแบบนี้แล้วก็อันนี้เป็น
จากภาคแรกป่ะ
เหรอ
เป็นน้ากัปตันเมื่อกี้เดี๋ยว
อืม
ใครใคร
อือหือ
ไม่มีผมครับ
ผ้าผ้าหรือเปล่า
บูทวิลิสบูทวิลิสบูทวิลิส
ฮะบูวิลิสเหรอไดฮาร์ด
ไม่ใช่
ไดฮาร์ด
เหมือนยับสตัม
เออเหมือน
เอาที่มันอยู่ในเรื่องแซ่
ไม่รู้อะ
อันนี้ไงเจสันสเตแฮม
ใครอ่ะ
ไม่ใช่เมฟิลใครวะ
เมฟิลคือใครอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
อ่าเป็นลูคัสฟิล์มอาจจะเป็นเหมือนอย่างนี้ยานนี้เปล่า
อื ม
หืม
อะไรอะไรอ่ะ
เออยาน
อืมอืมอืม
เอ๊ะ
เฮ้ยแต่เป็นรูปนี่คือ
เอ๊ะเอ๊ะเป็นคนเป็นคน
เรเร
เรอาเรอา
เรเร
เรเรเรครับเรครับแขนกุดเรเฮ้ยสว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 ยเรกำลังสู้กับไคโลเรนแน่เลยครับเพราะมีแสง
เรเหรอเรเหรอ
มีอยู่คนเดียว
สีแดง
ใส่ทีอ่า
นี่ไง
นี่
เป็น Rise of Skywalker นะครับภาคนั้น
อ่าอ่าสวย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 
ผมชอบผมชอบการ์ดหนาๆแบบนี้มากเลยอ่ะมัน
นะมันดูแบบว่า
หยิบสนุกมากเลยอ่ะ
มาถึงแล้วครับลายเซ็นแรกของพี่ว่าน ธนกฤต โอ้ใครครับ ตัวชื่อ ไอ เอ็ม อะไร I อะไร ไอ เอ็ม
เลียมไม่ใช่ I M Impossible
อิมอิม
I E M Imperial
Imperial Imperial
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Imperial ลาดพร้าว
ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยนักเกิร์ชิลเลอร์
ใคร ใครวะ
ก็เป็นเหมือน
เป็น คนขับอ่ะไพลอต
ไม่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 เป็นเหมือนกัปตันของยานบางอย่างอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเป็นอยู่เป็นลูกน้องดาร์ธเวเดอร์แหละ
อ๋อ มากล่องความหวังของคุณละอันนี้
ฮิง ไคโลเรนครับ
ไคโลเรน
สวยๆนี่
เอ้ยอันนี้ครั้งแรกครั้งแรกยังไม่เคยได้ เฮ้มีผมแบบนี้
ใครอ่ะตัว
การ์ตูน
การ์ตูน
การ์ตูนที่เราได้ไปแล้วนี่
ไม่ใช่ครับเป็นนักบินนะครับแล้วใบทีเด็ดอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับก็ต้องไปถ่ายข้างหลังอีก
ไม่ใช่นี่อีกตัวหนึ่ง ใช่ครับ ใครอ่ะหมวกหมวกเหรอหมวกเหรอ
ใครวะ
เป็นหมวกเฮ้ยเฮ้ย
เว
หรือไม่ใช่
เอ๊ะ
เดอร์แหละ
หมวกแล้ว
เอ๊ะ
เวเดอร์แหละถ้าทรงเนี้ย
กระหัวกะโหลกเหรอ
ตัวดู เวเดอร์เหรอ
เวเดอร์แหละทรงเนี้ยมันไม่เป็นใครหรอก
เวเดอร์
เออ
อันนี้รูปอะไรรูปยานี่ปะเนี่ย
เอ๊ะรูปยานนี่คือลายเซ็นปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันเดิม
เอ้ยอันเดิมป่ะ
เดิมอันเดิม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 
อืมอันเดิม
มาลายเซ็นที่ สุดยอดของคุณ
มาร์คไฮมิล
ในวันนี้ต้องตัว เอ็ม มาป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลายเซ็นดู
เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไร
เป็นตัว เอส เลยอ่ะ
ชาคิดแย้มงาม
ไม่ใช่ เอ้ยสีสีมีใครมีใครสี
ซีซีนักแสดงซีไม่รู้ครับ
คอน
Commander อะไรวะ
คอม Commander
Commander อะไรวะ
อนันดา
อแมนด้าอแมนด้านี่ไงอแมนด้าอะไรอ่ะเอาไม่ใช่
อแมนดา
Commander เดอาชีครับโอ
เอาเลย เรียบร้อยคุณป้าไป
้ยโอ้ป้ามาท่าครับ
ป้า
โอ้ใบรางวัลผมฮะเป็นลายเซ็นของคุณป้าอแมนดาโอ้โห
เรียบร้อย คุณป้า
ตื่นเต้นมากเลยว่ะเฮ้ยตื่นเต้นมากเลยว่ะตอนไปสอบ
เออ
entrance เมื่อก่อนยังไม่ตื่นเต้นเท่านี้เลย
แต่คุณป้าเซ็นสวยเหมือนกันนะ
ให้ป้าลายเซ็นสวยครับ
เนียบมากเนียบมาก
อ่าป้าเซ็นสวยนะ
คุณหน้ามากน่าจะเล่นหลายเรื่อง
ใช่
ผมขอโทษด้วยนะครับที่ผมจำไม่ได้ว่าป้าดำเนิน
จริงๆ
อแมนด้าลอเรนซ์นี่
บทบาทอะไรอยู่นะครับ
มันหลายภาคจริงๆนะคุณ
ครับป้า
แล้วยังมีขายอยู่ไหมหรือว่ามีเวอร์ชันใหม่ละ
มันก็มีคือออกทุกปีสองพันสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสามแต่ก็จะก็จะเปลี่ยนไปไงว่าอ่าปีปีไหนมีลายเซ็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งผมชอบนะนี่คือสองพันยี่สิบสามแล้วแต่ว่านี่คือกล่องของสองพันยี่สิบเอ็ด
เพราะผมเก็บรอ
เก็บมารอ
มันเก็บมี
รอ
เก็บรอจริง
มูลค่าไง
เก็บรอพี่ว่าน
ๆอืม
ก็ถ้าพี่โกจะเปิดอีกผมอาจจะขอมาแจมสักสักกล่องหนึ่ง
เออเอาเลย
อ่าอ่า
เพื่อมา
เผื่อมาแบบอาจจะมีเวอร์ชันไลฟ์ที่โกงแกะการ์ดอ่า
ก็ได้
เออได้
อะไรเงี้ยแกะเลยแกะสดๆไป
ได้ได้
ได้ครับ
คราวหน้าเจอกันใหม่ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณที่ชวนมาครับแล้วก็อย่าลืมครับก่อนจากไปฝากปิ๊ก No One Else สีที่ไม่มีขายด้วยนะครับ
เอ
เดี๋ยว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 
๊โอ้ไม่มีขายแล้วเขาจะไปหาจากไหนอะ
หาไม่ได้หรอก
ต้องตามตามพี่แนทไปขอพี่แนทตาม
เนี่ยอันนี้มีขาย
อ่าอันนี้มีขาย
อันนี้ไม่มี
แต่ถ้าใครอยากได้สีดำที่ไม่มีขายเนี่ยต้องตามไปดูที่คอนเสิร์ตแล้วขอพี่แนทนะครับ
เยอะ เออมันมันมีจำกัดนะ <laughs> เดี๋ยวมันหมด
เออนี่เขาจะตามคุณไปไงเออ
โอเคโอเคโอเค
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ